สวัสดีครับ เกษตรข้างรั้วนะครับ จะมาชมสวนครัวนะครับ ที่อยู่ข้างรั้วกันนะครับ มุมนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมที่มีข่านะครับ ข่า นะครับ ซึ่งเราปลูกไว้ข้างรั้วนะครับอันนี้เกษตรข้างรั้วตอบโจทย์นะครับ คนในเมืองนะครับ อันนี้คือพริกนะครับ ด้านใต้นี้ก็จะมีข่านะครับ ซึ่งปลูกอยู่นะครับ แล้วก็มีชะพลูนะครับชะพลู นะครับ ซึ่งเป็น นะครับใบค่อนข้างใหญ่นะครับ ประมาณดูเทียบกับฝ่ามือนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น กล้วยนะครับ เป็นกล้วยนาคนะครับ อยู่ข้างรั้วนะครับ เราจะมีพื้นที่ประมาณ1.20 เมตรนะครับ ที่เราก่อแนวข้างรั้วไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นพริกนะครับ สังเกตนะครับพริกก็จะดกนะครับเนี่ย เป็นพริกของเรานะครับ ดกมากนะครับ อันนี้เราก็จะมี บ่อน้ำหมักนะครับ ซึ่งเราหมักไว้นะครับ เป็นน้ำหมักขี้วัวนะครับ อยู่ข้างรั้วจริงๆนะครับ เรามีพื้นที่จำกัดนะครับ อันนี้คือเราหมักไว้ นะครับ เป็นขี้วัวนะครับ น้ำหมักขี้วัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วพูนะครับ ถั่วพูนะครับ เห็นนะครับนี่ครับถั่วพู เป็นลูกนะครับ เริ่มติดฝักแล้วนะครับ เราไม่ได้ฉีดยานะครับ ถั่วพูนะครับ ถั่วพูนี่พร้อมนะครับ ทานได้แล้วนะครับเนี่ยถั่วพูนะครับ ความสมบูรณ์ของถั่วพูนะครับ เราเกษตรข้างรั้วครับ ตอบโจทย์คนในเมืองนะครับที่ พื้นที่น้อยนะครับ สามารถทำได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเกษตรข้างรั้วด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ